สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อพ่อกับผมครับเขยอุบลคนเมืองเขมครับมื้อนี้มีโอกาสถ้าเฮาสิผ่านเส้นถนนเส้นนี้ขึ้นไปอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเนาะครับเนาะสิเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเขมราฐกับอำเภอปทุมราชครับพุ่นนะเพิ่นเอิ้นว่าตลาดบ้านดอน บ้านดอนนกยูงเฮ้ยอย่างว่าเดี๋ยวจะไปถามแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะพุ่นเห็นขาวๆเต็มอยู่พุ่นบ่แม่นหยังเด้หน่อไม้เด้พี่น้องหน่อไม้ไล่ บักเสียบน้อยหน้าข้าวโพดต้มมีเบิดบักทั่วบักแตงตะกี้เพิ่นสิอยู่เทิงโน่นพุ่นนะครับตอนที่เป็นถนนสองเลนเนาะตอนนี้เพิ่นขยายว่าเป็นสี่เลนแล้ว สี่เลนเพิ่นยับมาทางขึ้นวัดเนี่ยเนาะ โอ้ยพุ่นนะ พุ่นนะโอ้ยเป็นตาเป็นตาอยู่ แม่นี่อันตะกร้าเท่าไหร่นะครับเนี่ย ตะกร้าละร้อยเด้อพี่น้องเด้อกระตาละร้อยโอ้โห หน่อไม้ไหล ตาละร้อยพี่ข้างบนถุงละห้าสิบพุ่นนะ หน่อไม้ไหลโอ้ย เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิ ผ่านไปทางอำเภอปทุมราชนี่แหละบ้านบ้านหยังก็แม่คุณว่า ดอนนกยูงอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญนะครับแล้วข้างหลังผมนี่ก็สิเป็นอำเภอเขมราฐครับเป็นรอยต่อ ขึ้นไปพุ่นก็สิเป็นอำเภอปทุมราช เป็นรอยต่อกันเพิ่นขยายสี่เลนแล้วเพิ่นหยับลงมาอยู่ทางขึ้นวัดนะครับ แต่กี้สองเลนเพิ่นสิอยู่พูนล่ะ อยู่ติดถนนทางทางพุ่นนะครับ นั่นนี่เพิ่นสิขยับมาทางพี่ ของขายก็เป็นแบบบ้านๆเฮาครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนี่ย พุ่น หน่อยหอดมาใหม่ไง โอ้ย นะ เราปอกให้แล้วก็มีนะครับ ปอกไว้ดิสามสิบบาทแล้วว่ะ สามสิบบาทก็มี
กันละสิบบาท
ทั้งในก็มีบักเขียบโอ้หลายเป็นตะมวนนี่ดีพี่น้องมาเดินมาเดินบักเขียบจานเท่าไหร่นี่ครับ
จานละเศร้าจ้ะ
จานละเศร้าบาท
จานห้าสิบ
เอ อ
จานห้า
พูดอาจานละเศร้าสามจานยังสี่ห้าสิบอีกโอ้ยต้นก่อนต้นก่อยเอาลูกค้าซื้อแล้วเอาไปบ่ได้ ก่อยกับเศร้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ ไปผ่านไปผ่านมามาเด้อแวะมาซื้อน้ำพอน้ำน้ำพวกแม่แม่เราอันนี้เฮ็ดอีหยังแม่
เฮ็ดผึ่งอยู่ค่ะแต่มันบ่แม่นแบบขม
โอ้เฮ็ด เฮ็ดเผิงยูคาแต่ว่าบ่แม่นแบบขมแล้วว่ะ
มันบ่ขมนี่
อืมครับถุงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ถุงละห้าสิบ
ถุงละห้าสิบบาทเฮ็ดเผิงยูคาแต่ว่าบ่แม่นแบบขมแล้วว่ะ
สามถุงถุงนี่แถม
น่ะสามถุงก็ยังสิแถมอีกอู้ยเทิงแจกเทิงแถม ตลาด ข้าวโพดต้มเราก็มี นี่เบิดหมากเขียมหมากน้อยนาเพิ่นเด้อพี่น้อง หลายๆครับมันเป็นตลาดริมทางนี่ล่ะพุ่นบักทั่วเพิ่นกำลังมัดใหม่ๆเลย โอ้ครับผม เขียบหยัง ไปครับพี่น้อง ยาวไปทางพุ่นละ อือ ลูกค้ามันก็มาเรื่อยๆ พวกแม่ๆเพิ่นกำลังแพ็คเลย <laughs> โอ้ พี่ ห้าสิบห้าสิบหน่อไม้ อันนี้มันเริ่มเบาบางแล้วแม่นบ่นี่ยามมื้อเช้าคือสิเต็มเบิดเลยเนาะ อืมเพิ่นเปิดจักโมงฮอดจักโมงครับนี่
สี่โมงแลง
อืมสี่โมงแลงก็ยังมี <laughs> เบิ่งข้าวโพดน้อยเพิ่นหลากสีเด้อข้าวโพด ถุงละยี่สิบบาท ข้าวโพดแฟนซีบ่เพิ่นเอิ้น <laughs> ปอกให้แล้วพุ่นน่ะ โอ้ของแม่เราบักเสียบจานละยี่สิบคือกันบ่ครับนี่
โอ้จานละสามสามห้าสิบ
อ้า ยพุ่นน่ะสามจานก็ยังได้ห้าสิบอีก
เออห้าสิบตัวมันหลายช่วงมันบ่หลาย
โอ้ ยพริกลงพริกหลอแม่นในหยังนี่แม่บักอันบักถั่ว
ในบักทั่ว ในห่อข้าวต้ม
โอ้เอ้าผมนึกว่ามันแบบเอาไปปลูกบ่แม่นบ่
ปลูกก็ได้ใส่ข้าวต้มก็ได้อีละเศร้า
โอ้ปลูกก็ได้ บักถั่วฝักยาวเฮานี่บ่ครับ
บักทั่วฟักยาวตัวนี้บักทั่วอันสั้นบักทั่วปีตัวนี้เออ้
อืมบักถั่วพุ่มบ่นี่โอ ครับครับ เพิ่นน่ะขายฮอดเม็ดบักถั่วเด้อของแม่เรา
เออ
ตอนเช้าแฮ่งสิหลายเนาะแม่เนาะ
เออ
ของตอนนี้เพิ่นก็เริ่มเบาบางลงไปแหน่แล้ว
ตอนเช้าหลาย
อืม ครับเฮามาสวยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าของมันสิหลายของพื้นบ้านเฮานี่ล่ะบักถั่วบักแตงนาเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะแม่เนาะ อืม ไปเด้อพี่น้องเด้อ ผักกันจองก็มี เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งทางขึ้นวัดเพิ่นน้อยหนึ่งพี่น้องงามงาม ฮะพี่น้อง พูนละตลาด ที่เฮาผมย่างขึ้นมาเมื่อกี้นะพี่น้องไปทางพุ่นก็สิเป็นอำเภอเขมราฐครับข้างหลังผมสิเป็นอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจครับ นี่พี่น้องเพิ่นย้ายลงว่าวัดป่าด่านเกียนลั่น ด่านเกวียนลั่นบ้านดอนนกยูงตำบล คำโพนอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ พี่น้องโอ้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิพาพี่พาน้องขึ้นไป กราบไหว้ขอพรวัดป่าด่านเกวียนลั่นเพี่น้องโอ้ยงามงามเลยพี่น้องร่มรื่นดีเป็นพระพุทธรูปไปตลอดสองข้างทาง โอ้ ยาวไปพุ่นนะครับ พูนตลาดเพิ่นสิอยู่ทางล่างพุ่น <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งว่าตะกี้เพิ่นอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยครับเบิ่งงามโอ้ยสวยงามครับผมครับตะกี้ที่เพิ่นบ่ทันเฮ็ดเป็นถนนสี่เลนเป็นถนนสองเลนเพิ่นสิอยู่ฟากศาลาหลังสีฟ้าๆไปนี่แหละครับเพิ่นสิเป็นปลูกเพิ่งข้างทางนะครับเพราะตอนนี้เพิ่นขยายเป็นสี่เลนแล้วเพิ่นก็เลย ได้ยับได้ย้ายลงมาหม่องนี้เนาะครับเนาะเพื่อความสะดวกให้แบบว่ามีลูกค้า ให้ลูกค้ามีหม่องจอดรถนะครับ นี่ป้ายวัดเมื่อกี้ วัดป่าด่านเกวียนลั่น นะอยากเราไปเบิ่งหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ พูนตลาด อยู่ใต้ห่มบักบกบ่เนี่ย พูนครับ ใต้ห่มบักบก อืมพี่น้อง ก็ดีคือกันครับเวลามากับลูกค้ามีหม้องจอดรถแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนมันก็สิจื้นสิหยังแหน่จักหน่อยหนึ่ง ปูนตลาดเรา มาเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านำกันครับมันก็อยู่ใต้ฮ่มบักบกนี่ล่ะ ใต้ฮ่มบักบกช่วงนี้ผมมาตอนสายแหน่ของสินค้าเพิ่นก็เริ่มสิเบิดแล้วครับช่วงเช้าๆของสิหลาย หน่อไม้เห็ดปูปลาบักทั่วบักแตง ของบ้านๆเฮานี่แหละครับข้าวโพด บักเขียบกระจานละยี่สิบบาท ห้าจาน ห้า สามจานห้าสิบหน่อไม้ไล่ ห้าสิบบาท อ่อนซ่อนเฮ็ดอย่างงามเลยพี่น้องเด้อเลี้ยงไว้พุ่นนะ มาสายแหน่ของมันก็สิเบิด มาช่วงเช้าๆของเพิ่นสิหลายเด้อครับแม่นครับ <laughs> จักหยังแหน่เด้อเนาะแม่เนาะสินค้าเฮา นี่มาย่ามสวยแหน่มันก็สิเบิดแล้ว ช่วง ช่วงเฮ็ดนี่คือสิหลายเนาะครับช่วงเฮ็ดเนาะอือ ช่วงเฮ็ดนี่สิเป็นตะเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงเฮ็ด <laughs> ช่วงนั้นจักสิเฮ็ดปวกเฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แล้วพี่น้องเบิ่งอีกเที่ยนึง ดูนะ ตะกร้าละร้อยตะกร้าละร้อยตะกร้าละร้อย ได้แต่อันหน่อไม้เด้อตะกร้าบ่ได้ <laughs> ไปกลับไปไปหิวไป <laughs> ไปพี่น้องนี่ล่ะพิกัดกาอยู่บ้านดอนนกยูงครับผมอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ โอ้ไปบุญละครับใต้ห่มบกบกนี่ล่ะ เก่าละครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆด้วยครับเด้อสวัสดีครับผม ไป